สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสวิตช์ กระจกไฟฟ้า ฝั่งกระจกฝั่งซ้ายนะครับ ในรถ NISSAN NAVARA D40 นะครับ นี่ครับ วิธีแกะเราก็ ใช้ นิ้วนะครับ ดึงออกมาเลยครับ แต่ผมแกะไว้แล้วครับอันนี้ผมแกะให้ดูเฉยๆครับ นี้สั่งมา แล้วก็มาแกะแล้วก็ ใส่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยว ของใหม่ครับ ขันน็อต ใส่เรียบร้อยครับใส่ที่เดิมครับ แล้วเราไปใส่ ที่ตัวรถนะครับ จะมีปลั๊กครับเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ กดลงไปนะครับ มีล็อกอยู่ กดเรียบร้อยครับ เรามาลองกดดูนะครับจะใช้ได้หรือเปล่า ใส่เรียบร้อยครับ จะมี แสงไฟติดอยู่ครับ สีส้มๆครับ ลองกดดูครับ ใช้ได้นะครับ กดขึ้นนะครับ ใช้ได้นะครับ
กินข้าวเหนียวไม่ใช่แฟนปืนปลาร้าให้วะ
เนี่ย ใช้ได้ปกตินะครับ ลองกดฝั่งขวาดูนะครับ ก็จะ ใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับ ใช้ได้นะครับ โอเคครับ